สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้อยู่กับเสี่ยวตุ้ยโอ้โห เสื้อแบบสีหวานแหววมานะวัยรุ่นเมกาเห็นไหมเนี่ยโหโคตรจ้าบดูแขนเสื้อนี่ ลายอะไร <laughs> ลายผ้าไหมด้วยโคตรเด็ดอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเสี่ยวตุ้ยจะพามาดูนะครับ ก็จะเป็นรถนะครับ เป็นเกรดตัว Z ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนะ บางคนเป็นเกรดตัว Z ตัวเตี้ยนะครับ ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของในรุ่น 4 ประตูในรุ่นตัวเตี้ยเลยเกรดตัว Z เนี่ยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัว Z มันจะมีเฉพาะในรุ่น 4 ประตูตัวเตี้ย นะครับอุ้ยขอโทษนะครับ แล้วก็ในรุ่นของตัว 2 ประตูเกรด Z เตี้ยไม่มีแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู 4 ประตูตัวเตี้ยเกรด Z สีเทาโอเพกหรือเทาดัมโบนะครับ ราคา 867,000 บาทนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูสเต็ปนี้กำลังฮิตนะครับ ยอดฮิตเลยนะครับสเต็ปนี้หรือว่าจะเป็นในรุ่น SDA LDA หรือว่าเตียตัว Z นะครับสเต็ปนี้ยอดฮิตนะครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้คนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์คนละ1แชร์นะครับผมให้กับเซลตุ้ย 100%นะครับช่อง YouTube เซลตุ้ย 100% คิงยนต์สาขาพี่ใหม่นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าโอ้โหพอออกมาข้างนอกแม่ง อากาศเย็น <laughs> เย็นอยู่ข้างในแม่งร้อนนะโอ้โห โอ้อะไรมันเนี่ยประเทศไทยนะครับ ก็ทำกันได้เนาะประเทศไทย ผมก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งผมจะปรับอุณหภูมิยังไงเนี่ยผมเป็นกิ้งก่าแล้วเนี่ยเห็นไหมนะอ่ะโอเค เดี๋ยวไม่รอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ไปโย สุดยอด นี่ครับ ความสวยมาแล้วนี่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 เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาจะนิยมนะครับ นี่เขานิยมทรงนี้เลยนะครับ นิยมทรงนี้เลยเนี่ยตอนแรกรถนะเขากำลังจะแต่งตกแต่งนะผมก็เลยไปขโมยมาก่อนเลย เพื่อที่จะมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ก็คือรถคันนี้ผมเห็นนะผมบอกเลยผมชอบอย่างหนึ่งนะผมชอบในส่วนของยางรถยนต์ คันนี้ผมชอบมากเลยเนี่ยไอ้ของเรนโซ่เนี่ยยางแบบลายแม่งจ้าบจริง นะจ้าบจริงลายเนี้ยผมบอกเลยจ้าบจ้าบนะครับ ก็คือในรุ่นนี้นะครับ ถ้าดูด้านหน้าเราจะไม่รู้หรอกนะครับเนี่ยถ้าเราดูเนี้ยเราจะไม่รู้เลย ถ้าคนไม่รู้จริงนะครับ ก็หน้าตาก็เหมือนกับ LDA ตัว Z ก็หน้าตาเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเจาะลึกๆนะครับ ถ้าดูตรงนี้ ลูกค้าดูอ่ะลูกค้าดูว่ามันสังเกตตรงไหนที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตึงตึงตึง1 2 3หมดเวลานะครับ ก็คือส่วนที่จะไม่เหมือนกันหุ้ยพูดก็ผิด ส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือไปดูเลยตาไฟเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ส่วนของ ไฟเลี้ยวเหมือนกัน จะไม่เหมือนกันตรงไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับผมไฟตัดหมอกสองข้าง ถ้าเป็นในเกรดตัว LDA ไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดไฮโดรเจน แต่ถ้าเป็นตัว Z เนี่ยไฟตัดหมอกตัวเนี้ยนะครับจะเป็น LED นี่ความแตกต่างแต่ถ้าลูกค้าดูเผินๆไกลๆก็ ไม่ค่อยแตกต่างนะครับแต่ถ้าดูตรงนี้ถ้าดูด้านหน้าสามารถดูได้เลยนะครับบางทีดูในรูปอาจจะไม่มีความแตกต่างแต่ถ้าดูตัวจริงลูกค้าดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่ามันเป็นหลอดไฟ LED หรือ หลอดไฟ ไฮโดรเจนหลอดไฟธรรมดาถ้าเขาไม่เปลี่ยนนะถ้าเขาไม่เปลี่ยน <laughs> อ่ะอย่ามัวร่ำรีรำไรเดี๋ยวเราพาไปดูคันนี้กันเลยนะครับรถคันนี้ก็สเต็ปก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหม ทรงนี้ยอดฮิตเลยครับหน้า2หลัง4เนี่ยยอดฮิตเลยนะครับแล้วล้อที่ใส่เดี๋ยวนี้ลูกค้าที่จะใส่กันก็จะเป็นส่วนของล้อ8ครึ่งทั้งหมดแล้ว4ล้อเวลาที่เราใช้งานนะครับถึงการเช็คระยะกับสลับยางนะครับมันก็จะสะดวกด้วยเราสามารถล้อหน้าไปไว้ล้อหลังได้อย่างเงี้ยนะครับแต่เมื่อก่อนที่เราใส่สเต็ปเมื่อก่อนก็จะเป็น9ครึ่ง10ครึ่งล้อจะล้น ล้อจะล้นแต่ตัวนี้ดู นี่ ไม่ล้นเลยนะครับไม่ล้นเลยนะครับอันนี้ออฟแบบ ไม่ลึกไม่ลึก เห็นไหมนี่เดี๋ยวผมพามาดูล้อแม็กนะครับแม็กจะเป็นแสบขอบ18นะครับขอบ18ตัวนี้จะเป็นแม็ก6ก้านนะครับก็จะเป็นงานของ Cosmic นะครับก็เป็นในเกรดที่ว่าคนใช้กันเยอะมากมายเลยในรุ่นของ Cosmic นี้นะครับก็ออฟจะไม่ลึกล้อจะเสมอซุ้มนะครับแล้วก็ส่วนของน็อต6ตัวนะครับที่ใช้นะครับก็จะใส่เป็นสีแดง เพื่อให้ตัดกับตัวสติกเกอร์นะครับของแม็กที่ติดมาจะเป็น 6R นะครับ ครอบปั๊มสีแดงนะครับอันนี้จะถ้าเป็น Cosmic นะครับจะมีฝาครอบดุม มาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆอย่างนี้เลย ด้านหน้ากดลง2นิ้วนะครับส่วนยางนะครับยางตัวนี้ลูกค้าใส่เป็นของเรนโซนะครับลายสวยนะครับจะเป็นยางหนานะครับ255 50ขอบ18ซึ่งที่ผมบอกอะผมชอบตรงลายยางมากเลยเนี่ยนะครับก็จะมีร่องน้ำในพวกเนี้ยแล้วดอกแบบลึกเลย เนี่ยครับ ร่องใหญ่รีดน้ำดีไม่ดังด้วย ผมชอบตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูส่วนของเกรดตัว Z เป็น Cab 4นะครับเขียนเหมือนกันกับ LDA นะครับแต่ถ้าเป็นตัว SDA นะครับ Cab 4จะติดอยู่ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวการปัดน้ำฝนนะครับถ้าเป็นส่วนของเกรดตัว Z การปัดจะมีหัวฉีดอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ แต่ถ้าเป็นในรุ่นของ LDA หัวฉีดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ความแตกต่างระหว่างตัว LDA กับ ตัว Z นะครับผมแล้วก็มาดูส่วนของ ไฟถ้าเป็นไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านบนเหมือน LDA เลยนะครับสวยๆตัว Z นะครับมือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะมีส่วนของนี่ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอีซูนะครับฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับของคนขับนะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็แม็กด้านหลังนะครับ มาดูกันนะครับ ก็เป็นแม็กตัวเดียวกันนะครับครอสปิกสีดำ สวยๆนะครับ ก็เข้ากับตัวรถเลย เพราะปกติบางคนก็จะใส่เป็นสีเนื้อมีเนียมขัดเงาอะไรพวกนี้นะครับ เหมือนคล้ายๆพวก ตัวเขาเรียกว่าอะไร <laughs> กลึงขอบอย่างเงี้ยครับ ยางด้านหลังก็ใส่เป็นส่วนของเลนโซ่เหมือนกันนะครับ ขนาดยางก็ 255 50 ก็คือเท่ากันทั้ง 4 ล้อ ไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าที่เท่ากัน ล้อที่เท่ากัน และอีกข้างหนึ่งก็เท่ากันนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็ทำการตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ เซตระบบช่วงล่างให้หมดนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับก็จะเป็นการดัดแหนบใส่กล่องลงมานะครับ ก็จะเป็นการใส่กล่องลงมาเป็น 4 นิ้วนะครับ ก็สวยๆ ระยะห่างก็เยอะใส่ยางหนาสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่กระบะ liner ให้เรียบร้อยเนาะนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าคันนี้ยังไม่ได้ถอดตัว ส่วนของกันชนท้ายออกนะครับ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้ ถามว่า ลูกค้าหลายคนที่ถามผมว่าถ้าไม่ถอดมันจะสวยไหมผม อันนี้ผมความคิดส่วนตัวผมเนาะสำหรับของเซลตุ้ยนะครับ ผมว่ามัน ไม่สวย นะ ถ้าเป็นรถตัวเตี้ยก็ถ้าเราโหลดลงมาด้วย มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องใส่กับตัวกันชนท้ายเพื่อที่จะเหยียบขึ้นนะ ผมว่าถอดดีกว่านะครับ <laughs> ถอดออกแล้วก็มันจะดูสวยกว่านะครับ แต่สำหรับคนไหนอยากใส่ก็ได้ครับ ก็บอกเซลล์หรือว่าคนไหนถ้าอยากให้ถอดก็บอกผมได้ ผมก็จะถอดให้ บางคนเขาให้ถอดทั้งกันชนท้ายนะครับ จอดทั้งยางอะไหล่เนี่ย ผมก็จัดการถอดให้ได้นะครับผม อันนี้ก็ให้ดูอย่างหนึ่งเกรดตัว Z ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับรุ่นตัว Z นะ ไฟท้ายก็จะเหมือนกับตัว LDA แหละครับตัว นี่แต่ตัว Z ก็ประมาณนี้ ไฟเบรก LED อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนของไฟถอยไฟเลี้ยวมีมาให้หมดแล้วนะครับ นี่ก็อุปกรณ์ที่เขาจะตกแต่งนะครับ ผมก็ไปขโมยรถเข้ามานะครับ ซึ่งช่างกำลังแต่งอยู่ ผมก็ไปขโมยกรอบป้ายขโมยรถเข้ามาเขาตามหาแล้วมั้งนี่มาถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับ เพราะว่าผมเห็นเดินไปปั๊บมันสวยเลยนะครับ ผมก็เลยสะดุดตาก็เลยจัดเลยดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้ลูกค้าคนไหนที่ดูนะครับ กดไลค์หนึ่งทีนะครับ กดแชร์หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ว่าอยากจะให้ผมรีวิวรุ่นไหน หรือว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรก็ฝากได้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเซลตุ้ยก็ ฝากดูแลสุขภาพด้วยครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับ ก็ขอให้สุขภาพทุกคนของ XC นะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับรวยๆ แล้วก็ถูกรางวัลที่ 1 กันนะครับ ขอบคุณครับ